แผนเทรดเก็งกำไร ETL ครับ แนวรับแรกบาท สิบสาม แนวรับหลังพิงฝาบาท เก้า ตังวันนี้ปิดเขียวกับ volume สิบสอง ล้าน ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่แต่ปิดดี แนวรับครึ่งแท่งบาท สิบหก ใช้ สาม ราคานี้เป็นจุด stop loss จุด cut ตัดขาดทุนหลุดบาท สิบหก หลุดบาท สิบสาม หลุดบาท เก้า ตังต้องออก แนวต้านแรกบาท ยี่สิบ ปิดบาท สิบเก้า เอ้ย มีไส้นิดหน่อยไม่มีปัญหา ถ้าพรุ่งนี้มี volume support ต่อเนื่องเบรกบาท ยี่สิบ ได้ และที่สำคัญไม่หลุด สาม แนวรับนี้ และที่สำคัญไปกว่าคือตลาด rebound ต่อเนื่องหรือย่อไม่เยอะนะครับ ผ่านบาท ยี่สิบ ได้ แนวต้านถัดไปบาท ยี่สิบสอง กับบาท ยี่สิบสี่ ก่อน ถ้าชนบาท ยี่สิบสอง กับบาท ยี่สิบสี่ แล้วย่อ ย่อก็ไม่ควรหลุดบาท สิบหก กับบาท ยี่สิบ นะ แล้วกลับไปเบรกบาท ยี่สิบสอง ได้ใหม่ กลับไปเบรกหนึ่งบาท ยี่สิบสี่ สตางค์ได้ แนวต้านถัดไปบาท